สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว box set นะครับ One Piece ใน part ของ ALABASTA นะครับนี่ครับซึ่งมาเป็น box set แบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็น episode 2นะครับต่อจากภาค East Blue นะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าใน box set ชุดนี้นะครับของสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยจะมีอันนี้ให้ด้วยนะครับนี่เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้นะครับซึ่งเขาจะส่งมานะครับพร้อมกับ box set อันนี้ที่อยู่ข้างในแต่ว่าหนังสือจะแยกออกอยู่ข้างนอกนะ มันก็อาจจะปกป้อง box set ให้อีกทีนะครับมาดูกันอันนี้ข้างกล่องนะครับก็จะเขียนไว้เลยข้อควรระวังนะครับ อย่าใช้คัตเตอร์หรือของมีคมกรีดเปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ยหลีกเลี่ยงการรักษาใกล้เปลวไฟอะไรปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญครับลิขสิทธิ์แท้ครับห้ามทำซ้ำจำหน่ายโดยเด็ดขาดนะครับถ้าตรวจพบเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะครับมาดูนะครับอีกข้างหนึ่งอันนี้ก็จะบอกเลยราคา 1,800 บาทนี่คือราคาเต็มนะครับจะมีชื่ออาจารย์โอดานะครับเออิจิโร่นะครับแล้วก็สยามอินเตอร์คอมิกนะครับรายละเอียดสินค้าครับสำหรับ ALABASTA เนี่ยก็จะมีการ์ตูนนะครับเล่ม 13 ถึง 23 นะครับก็คือภาค ALABASTA เลยนะครับรวม 11 เล่มพร้อมกับกล่องพิเศษสำหรับสะสม 1 ใบนะครับมาดูข้างในกันบ้างนะครับนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีกระดาษเปล่าๆเงี้ยกระดาษแข็งเนี่ยลังมาแบบว่าประกบมาอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันบล็อกอีกทีนะครับโอเคสำหรับกล่องกระดาษผ่านไปเรียบร้อยแล้วมาดูตัว box set กันนะครับสำหรับตัว box set นะครับมาดูที่ตัวบล็อกเลยนะครับผมเอาหนังสือออกมาก่อนเราจะรีวิวกันแบบชัดเจนนี่ บล็อกนี้สวยงามนะผมชอบแบบว่าเหมือนเป็นศิลปะดีนะเนี่ยดูข้างในอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นสีที่วนๆเนี่ยหลายๆสีเฉดเงี้ย วนๆกันนะครับนี่คือข้างในเนี่ยเห็นนะโอเคเลยนะฮะมาดูรอบกล่องบ้างข้างบน นี่ข้างบนก็จะเขียนไว้เลย ALABASTA นะครับแล้วก็มีโลโก้ ONE PIECE นะครับ ส่วนข้างนี้นี่ ALABASTA อันนี้คือกลุ่มของมังกี้ดีลูฟี่นะครับก็จะมีลูฟี่มีโซโลมีซันจิมีนามิมีอุซปชอปเปอร์นะครับแล้วก็มีองค์หญิงวีวีนะครับนี่แล้วก็มีเป็ดน้อยกาลูนะครับแล้วก็มีเจ้าอูฐด้วยนะครับอันนี้คือฝั่งของพระเอกนะครับส่วนข้างอีกฝั่งหนึ่งนี่อันนี้จะฝั่งตัวร้ายนะในบาร็อกเวิร์กนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคอกโคไดครับ1ใน7เทพโจรสลัดคอกโคไดหรือว่ามิสเตอร์ซีโร่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นนิโคโรบินสมัยที่ยังอยู่ฝั่งเดียวกับคอกโคไดนะครับแล้วก็ลูกน้องคอกโคไดนะครับก็ไล่เลยมิสเตอร์ one two three อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังสุดครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับแบบเป็นอีก3 part ย่อยอ่ะเนี่ย part แรกก็มีตัว ปลาวาฬที่ชื่อรามูนะครับเนี่ยก็เป็น part ย่อยมันอีกทีนะครับโอเคส่วนข้างใต้ก็เป็นอย่างนี้นะครับดูกันชัดๆเลยนี่ครับก็มีชื่ออาจารย์โอดะนะครับเออิจิโร่นะครับอันนี้คือบล็อกของมันครับแล้วก็ทำได้พอดีกับหนังสือ 11 เล่มด้วยครับเนี่ยบล็อกสวยด้วยทุกคนโอ้โหแบบน่าสะสมจริงนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือ 11 เล่มซึ่งก็ซีลมาใหม่ๆนะครับนี่ผมยังไม่ได้แกะนะครับ ก็ให้ดูลักษณะรูปร่างหน้าตานี่เป็น reprint นะครับ ปกติก็เล่มละ 125 บาท เพราะเนื่องจากเป็นกระดาษ green leaf ด้วยนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ อย่างที่บอกก็คือข้างหลังปกเนี่ยจะมีลายแผนที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็รูปเล่มเนี่ยจะมีความใหญ่กว่าปกติสูงขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นี่โลโก้เป็นสีทองแวบๆด้วยนะครับ สวยงามทุกอย่างครับ อ่ะนี่เรียงมาเลยนะฮะ เล่ม 13 เล่ม 14 15 นะครับ 16 17แล้วก็เรียงต่อครับ 18 19 20 21 22 23 ครับทีนี้ผมจะนำทั้งหมดมาเรียงใส่บล็อกกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็สวยงามแบบที่แรกครับ ก่อนที่จะเอาออกมาเลยนะครับ พอดีครับใส่ได้พอดีเลย ขนาดซีลอยู่ยังเรียงได้พอดีเลยนะครับ โอ้สวยงามนะครับ พอเรียงปุ๊บก็สวยงามเลยนะครับอ่ะดูรอบด้านกันอีกทีหนึ่ง ข้าง หลัง ท้าย แล้วก็ข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งคอโคไดนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับสำหรับ box set One Piece Reprint นะครับ ภาค ALABASTA episode 2นะครับ นี่มาพร้อมกับแบบนี้เลยนะครับ นี่เซตนี้พิเศษมากนะครับ โอเค สวัสดีครับ